มันเป็นสภาวะที่ เออภาษาผมเขาเรียกว่าแบบหมดวาสนา
อืม
อืม
เออ
โอเค
แค่นั้นเพราะนั้นจริงๆถามว่ามันมีอะไรไหมไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวมันทุกอย่างมันก็มันก็มีขึ้นขึ้นลงลงไปโดยธรรมชาติใช่ไหม
ครับ
อืม
เออเหตุการณ์ตอนนี้แล้วด้วยความที่โลกมันก็แย่ทั้งโลกใช่ไหมฮะทุกอย่างมันก็ประดังประเดเข้ามาแล้วความสูญเสียแล้วถ้าเราก็สังเกตว่าจริงๆแล้วอายุก็ได้อยู่
ค่ะ
อืม
ก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันพอมันมาพร้อมๆกันเราก็เลยมีความสงสัยไงว่าเออทำไม
อือฮึ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วทุกอย่างอะครับมันมีเหตุและปัจจัยไม่มีความบังเอิญแน่นอน
อืม
อ่าแล้วก็
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้การสูญเสียหรือการสูญเสียชีวิตนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะมากำหนดหรือเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเหตุปัจจัยบุคคลอื่นมาทำให้ มันผิดธรรมชาติไป
อืม
อยากให้ให้แบบเข้าใจตรงนี้นิดนึงก็แต่ถ้าพูดว่าอันนี้พูดแบบโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
in general ทั่วไปว่าถ้าคนเราเนี่ยเอ่อมีโอกาสได้สะสมสร้างบุญกุศลอยู่เสมอๆบุญคือความสบายใจทำแบบเราสามารถทำเพื่อคนอื่น
ค่ะ
อือฮึ
ทำอะไรดีๆเอ่อมีการช่วยเหลือมีการเมตตามีการให้อภัยเอ่ออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยพวกนี้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนกับเราสะสมเสบียงเอาไว้
ค่ะ
อืม
อืม
พอมีเสบียงไว้เนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็จะมีเสบียงใช้เลย
ค่ะ
อืม
อืม
แต่คนที่ไม่ได้ทำเนี่ยบางทีเสบียงมันหมด
ค่ะ
พอสมดมอหมดปุ๊บเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดปุ๊บหนักมันก็จะโดนหนักๆ
ค่ะ
อืม
ประมาณนั้นก็คืออาจจะก็คือแค่แนะนำว่าอย่างในกรณีของคุณปูเนี่ยก็แค่เอ่อ
อืม
สะสมบุญบารมีของตัวเองตามอัตภาพที่ตัวเองทำได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็เอ่อถ้าถามผมนะผมก็บอกได้แค่ว่าอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างพอสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นเนี่ยคุณปูก็เห็นว่าทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเองแหละโดยธรรมชาติ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่ายังไงความสูญเสียมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวคุณปูก็จะเห็นว่าคนที่สูงอายุแต่ละคนก็จะต้องสูญเสียอยู่แล้ว
ครับ
งั้นก็ผมก็รู้เลยรู้สึกว่าจริงๆแค่ตอนนี้ เอ่ออยากให้คุณปูแล้วก็ครอบครัวเนี่ยหมั่นสร้างบุญบารมีเนาะในแบบในแบบที่ที่ทุกคนโอเคและยอมรับเข้าใจด้วยกันตรง
ค่ะ
อืม
กันได้ อะไรอย่างเงี้ย
เช่นอะไรบ้างครับยกตัวอย่างท่านอื่นด้วยจะได้
ค่ะ
อ่าก็สมมติอ่ะเราเราจะคิดว่าคือการทำบุญเนี่ยผมไม่ได้จำกัดเรื่องของว่าศาสนานะ
อ่าครับ จริงๆเมื่อกี้เมื่อกี้หมอบีพูดคำหนึ่งผมว่าหลายๆคนสนใจคือคำว่าหมดวาสนา
อืม อ่าเราจะ
ใช่
คือมันจะมีใช่มัน
เพิ่มยังไง
ค่ะ
มีหลายคนที่เวลาเวลามันซวยปุ๊บมันซวยซ้ำซวยซ้อนเดี๋ยว
อืม
อ่า
ของหายเดี๋ยวเอ่ออะไรอะรถชน
อ่า
สุขภาพ
ไม่สบายเข้าโรงพยาบาล
เนี่ย
อืม
เงี้ย
อืม
ทุกคนก็จะจะมองแต่ว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันมาพร้อมๆกัน
ผีหรือเปล่าเจ้ากรรมนายเวรมาตามหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเสบียงหมดวาสนาหมดแล้วเราต้องทำยังไง
อ่านั่นแหละคือเสบียงมันหมดไง ใช่ใช่ ก็คือของพวกนี้มันสร้างได้นะครับแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็ทุกคนมันไม่ได้มีเกิดมามันไม่เท่ากันอยู่แล้วสมมุติเราสามคนอย่างเงี้ยเราเกิดมาไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่มันก็
ครับ อืม
อือฮึ
ขึ้นอยู่ว่าเราทำเราสร้างเราสะสมมันมากขนาดไหน
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ต้องล้วนด้วยเกิดจากความบริสุทธิ์ใจวาสนาจริงๆมันสร้างแบบเบสิกง่ายๆเลยถ้าภาษาผมมาสามอย่าง
ครับ
อือฮึ
ช่วยเหลือคน
ค่ะ
ช่วยเหลือคน
อืม
เมตตาคน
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 ให้อภัยคน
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 เยอะๆแล้วจริงๆก็คือชีวิตอะทั่วไปแต่ว่าการทำกับบุคคลเนี่ยมันได้มันมีผลกระทบต่อเนื่องที่มันใหญ่กว่าแค่นั้น
ทั้งสามอย่างนี้เกี่ยวกับคนหมดเลย อืม อืม
อืม
อันเนี้ยก็ถ้าเป็นไม่ได้คุณปูก็มีโอกาสใน
ค่ะ
การช่วยเหลือแบ่งปันมีเมตตามีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นแล้วก็ให้อภัยสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็โอเคครับ
อืม อืมโพส
นี่หมดวาสนา
ใช่หมดวาสนาหรือว่าทำไงเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยจังช่วงนี้ครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปขีดนะ
ช่วยเหลือเมตตาอภัย ครับขีดเส้นวาสนาไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ต้องเอาปากกาไปขีดนะ
ครับ
ช่วยเหลือ
อ่าช่วยเหลือ
เมตตาแล้วก็อภัย
อภัย ครับอะไรสำคัญที่สุดหมอบีสามอย่างนี้
อ๋อใจสำคัญที่สุดครับอ๋อใจสำคัญที่สุดครับอ๋อใจสำคัญที่สุดครับ
ทำด้วยความรู้สึกที่แท้จริง
อ่า
ใช่เออ
เนาะอืม
ครับ
นะไม่ต้องไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้เราดีขึ้นเราทำชีวิตเราเองได้
อืม
อืม